เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยตัวเลขผลสำเร็จจากการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ส่งผลให้ภาพรวมการจัดงาน สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเกือบ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน คน เกิดเป็นกระแสเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าผลการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนราชดำเนินกลางของพื้นที่ท้องสนามหลวง จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมงานถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม คน มียอดขายร้านค้าภายในงานรวม เก้าล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาท สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดแปดสอง ล้านบาทค่ะ จากการสำรวจของททท.นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติพึงพอใจระดับมากที่สุดค่ะ รัฐบาลชื่นชมความร่วมมือในการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกความร่วมมือที่ช่วยกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ และขอบคุณมิตรไมตรีที่คนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในกิจกรรมวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วประเทศไทย เชื่อว่าความทรงจำที่เกิดขึ้นจากการร่วมงานสงกรานต์ในไทยจะทำให้นักท่องเที่ยวติดใจเสน่ห์ความเป็นไทย และอยากเข้าร่วมงานสงกรานต์ปีต่อๆไปที่ประเทศไทย นายชัยกล่าวค่ะ